วันพฤหัสเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆของคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงนารีอุปถัมภ์สำหรับสุภาพบุรุษส่วนสุภาพสตรีนะคะ ตัวคุณเองนะคะจะได้จับเงินก้อนใหญ่การเงินมั่นคง ระดับเศรษฐีนะคะ ใครเป็นเศรษฐีใหม่วันพฤหัสยกมือขึ้นนะคะ ดวงยกสูงแล้วดวงเปลี่ยนแล้วนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินส่วนแบ่งนะคะ เงินตกเบิก เงินที่ทำงานค้างไว้หรือเงินที่มีการตกลงกันนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วมีโอกาสตั้งครรภ์หรือวางแผนเรื่องการแต่งงานนะคะ ใครแฟนอยู่ไกลจะเดินทางมาหา ใครที่งอนกันนะคะ จะกลับมาดีกัน ใครที่ยังไม่มีแฟนมีโอกาสเจอคนถูกใจในงานงานเลี้ยงนะคะ งานสังสรรค์หรือว่างานที่ต้องเดินทางนะคะ จะได้เจอคนทางไกล เจอคนในสายงาน เจอตำรวจทหารนายช่าง เจอคนในเครื่องแบบนะคะ คุณจะเจอคนที่มีโปรไฟล์ดี จะโชคดีเรื่องความรักนะ คนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ หนึ่ง จะเจอคนถูกใจในงานกินเลี้ยง สอง นะคะ จะเจอคนทางไกลถูกใจนะคะ ส่วนคนแต่งงานแล้วมีโอกาสตั้งครรภ์หรือวางแผนเรื่องการ อ่า อ่า การสร้างครอบครัวนะคะ ส่วนเจ้าของดวงชะตาช่วงนี้คุณมีโชคมีลาภนะคะ บอกไว้ก่อนเลย งานเด่นงานดีเงินเด่น แต่เรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องสายตานะคะ แน่นหน้าอกหายใจติดขัดนะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ บางครั้งก็เบื่อเบื่ออยากนอนอยู่บ้านนะ แต่ว่าก็ ก็นอนไม่ได้นะ เพราะว่างานคุณเยอะนะคะ งานเข้าเยอะนะคะ ลูกหลานบริวารดีนะคะ ใครที่ เพิ่งจะแต่งงานมาก็มีโอกาสตั้งครรภ์ ส่วนใครที่วางแผนการแต่งงานก็จะได้แต่งงานนะคะ ใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นรักที่ดี รักที่มั่นคงสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ จะได้จับเงินก้อนใหญ่ เลขมงคลในวันที่สิบสองนี้ใครชอบเสี่ยงไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เก้าสาม เก้าสามหนึ่งเจ็ด เก้าสามหนึ่งเจ็ด นะ เลขมงคลของคุณนะคะ เก้าสามหนึ่งเจ็ด สีนำโชค สีเหลืองทองนะคะ สีน้ำตาล วันพฤหัสควรใส่นะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ดีวันที่สิบสองจะได้ข่าวดีเรื่องการเงินได้จับเงินก้อนใหญ่วันที่สิบสามอาจจะ มีเรื่องการงานนี้อาจจะนิ่งๆ หรือว่าอาจจะนอนอยู่บ้านพักผ่อนไม่ไปทำงานหรือว่าไม่สบายนะ ส่วนวันที่สิบสี่งานเข้าเยอะ วันที่ห้าให้ระวังเรื่องสายตา แน่นหน้าอกหายใจติดขัด วันที่สิบหกนะคะ สิบหกอาจจะได้เจอคนหมู่มาก เจอเครือญาติหรือจะได้พาญาตินะคะ คนที่บ้านเนี่ยไปทำบุญเป็น หรือว่าไปโรงพยาบาลนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ จะได้ไปสถานที่สวยงามนะคะ หรือใครคิดจะเปลี่ยนบ้านใหม่ จากบ้านเล็กไปบ้านใหญ่ยังได้เลยนะ เพราะดวงพฤหัสเนี่ยนะคะ ไม่ว่าการเงินหรือการงานเด่นมากนะคะ ใครที่เพิ่งได้งานมาใหม่เนี่ย งานนี้ต่อยอดได้ดี หรือว่าคุณกำลังคิดเรื่องขยับขยายงาน หรือจะหางานเพิ่มงานเสริมได้สำหรับเจ้าของกิจการนะคะ ช่วงนี้จะบูมมากๆ ลูกค้าเยอะและมีการขยับขยายงานนะคะ หรือสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆ เกี่ยวกับสินค้าของคุณนะคะ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยเป็นวันที่ดีได้ไปสถานที่สวยงามนะคะ หรือกำลังวางแผนซื้อ เสื้อผ้าไปเที่ยวนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าได้ข่าวดีเรื่องการเงินได้จับเงินก้อนหน้าที่การงานดีนะคะ วันนี้ถือว่าสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันพฤหัสถือว่าการเงินเด่น การงานเด่นนะคะ ได้เจอมิตรสหายด้วยนะคะ พากันไปดื่มไปกินเลี้ยงกับคนที่เรารักนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพสายตาปวดหัวเนาะนะคะ ปวดแกนเส้นเอ็นนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวเส้นเอ็นนะคะ ไหล่ตึงนะคะ มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าเส้นนะคะ ส่วนสุขภาพระบบขับถ่ายระบบฉี่มีปัญหานะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าผู้หญิงก็สุภาพ ผู้หญิงสุภาพสตรีก็ระบบประจำเดือนมีปัญหา ส่วนสุภาพบุรุษก็ต่อมลูกหมากหรือระบบฉี่มีปัญหานะคะ สีนำโชคบอกไปแล้วนะคะ วันที่ดีบอกไปแล้วเนาะนะคะ สิ่งที่เตือนก็บอกไปแล้ว เป็นจังหวะดีนะคะ เช้าพฤหัสนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ปังมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินขอให้คุณโชคดี มีโชคมีลาภ มีลาภก้อนใหญ่ มีโชคก้อนใหญ่นะคะ อ่าแฟนให้โชคด้วยนะ ตำแหน่งแฟนให้โชค ทะเบียนรถที่คุณนั่งให้โชค หรือเบอร์มือถือนะคะ ตัวคุณเองมีโชคแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆนะคะ ของ